ສະບາຍດີເດີ້ ຝົນຕົກລິນບໍ່ໄດ້ໄປໃສເນາະ พาเดี๋ยวกิน
รถลิงเต้าเด้แล้ว
พาเดี๋ยวกินอบแบ้เนาะ
โอเบ้พอ
เออ
โอ้
นี่
โอเบ้ได้
กำลังยัดอ้วแบ้เนาะเท่าตอนนี้เนาะ แบ้ราคาบ่แพงแบ้หมาครบ ราคาสี่แสนห้านี่หัวหน้าเพิ่นสนับสนุนแบ้เพิ่นนี่เนาะโน้ย
มันจะยึด
เนาะ
นี่เอาไม้อันนี้
<laughs> มือสังหารเนาะมือครัว
เออโอเบ้
กำลังอบเอ้ยใหญ่เฮากำลังมาย่างหนีเนาะ
ตัวโจทย์เนี่ยเอาตัวโจทย์เนี่ย
เอาวันนี้เฮาสิมาเบิ่งยัดอ้วแบบบ้านๆเฮาฝนตกลิ้นเลยบ่ได้ไปใส่ยัดอ้วให้น้องเซียวเฮ็ดเนาะมื้อนี้เนาะอืมยัดอ้วโอ้คักๆตอนเที่ยงเนาะกำลังประมาณสองโมงมาเด้อยัดอ้วแบ้เด้อควันไฟคุ้มขึ้นเฮือนเฒ่าแก่อัดเนาะอัดพาเพลินสิแล้วแล้วบ่น้องเซียว
ใกล้ละใกล้ละ
โอ้เคยกินหลายเทื่อแล้วบ่เฮ็ดแบบนี้
ตลอดตลอด
กินตลอดเนาะเออเจ้าของเพลงเด้อฝากเพลงเพิ่นแหน่เด้อเพลงหยังก็ออกใหม่นี่
แม่น้องบ่ให้เป็นเขย
แม่น้องมาเป็นเคยเนาะลงช่องบุญธรรมเนาะเออเฮ็ดช่องร่วมเดียวแพรวกับบุญธรรมสองไอ้น้องเขาเนาะเพลงใหม่ยังมีบ่
มีมี
สิเข้าห้องอัด
เมื่อใดสิลืมเนาะ
เมื่อใดสิลืมบ่
เมื่อใดสิลืมได้
เออ เมื่อใดสิลืมได้เด้อพี่น้องเด้ออืมเนี่ยผู้ใดแต่งเพลงนะ
สีให้สายบุญซอยเนาะเป็นคนแต่งเนาะ
เออโอเคโอเคเอาแต่งให้น้องนุ่งเนาะจากเพลงหนึงลองเบิ่งเป็นจังไดก็ฝากติดตามเนาะพวกเฮาได้ทางช่องสายผู้ซอยนี่แหละว่าหลายมื้อนี้อัน
ดีเทคเลยนี่ก็
หลังจากแต่งเพลงแล้วมากินยัดอ้วแบ้กับอบหมาเอออบแบ้เนาะบ่ผิด <laughs> คนทีมงานเอาหลายมื้อนี้มาหลายนักฮ้องเก่านักฮ้องใหม่มาเม็ดฝนตกลิ้นบ่ได้ไปใช้นัดนักฮ้องมาลิ้นทางเฮือนนั่นเฮือนเฒ่าแก่อัดเนาะพาเพลินเนาะ
นักร้องใหม่นักร้องใหม่
บุญธรรมนักฮ้องใหม่เนาะเออเป็นไรอันเพลงใหม่มีบุญธรรมช่วงนี้
โอ้ยโอ้ย
บ่มีบ่เออปล่อยแล้วบ่เพลงอันแม่อันแม่ห้างสาวเมินนะ
ปล่อย
เออ
ปล่อยเลยเนาะ
ดอก ต้นฮักเนาะเออ <laughs> แล้วก็
อ่ะงงเลยทั้งหมดเนาะ
ต้นฮักบ่ฮะเออต้นฮักเออต้นฮักอันแก้วมณีเนาะเออนี่นะห้องใหม่บ่
น้องใหม่
เออเพลงเพลงหยัง
เพลงพอห้างก็มีหัวใจ
ฟังก็มีหัวใจเออ ອັດແລ້ວບໍ່ອັດແລ້ວບໍ່
ยังยังยัง
ເມື່ອໃດຈະເຂົ້າຫ້ອງອັດ
ยังโดนยังโดน
ເອີຍັງໂດນຊ້ອມຢູ່ຕອນນີ້ເນາະ
ชอบอยู่ชอบอยู่
ນີ້ເດ້ນັກຮ້ອງໃໝ່ວັນນີ້ກໍເອີອັນນີ້ເດ້
อันนี้คนบ้าบ่พ่อกลัว
ວ່າຢູ່ກະກະວ່າຢູ່ເດືອນນີ້ເອົາອັນນັ້ນຫ້ອງຍິງເຮົາກຳລັງຊ້ອມເພງຢູ່ຕອນນີ້ເພງອັນນັ້ນນ້ອງພ້ອມແຕ່ແມ່ອ້າຍບໍ່ພ້ອມໂອເຄເອົານັກຮ້ອງໃໝ່ອີກບໍ່ນັກຮ້ອງໃໝ່
งานนะยังมีผลงานนะ
ເອີຍັງມີຜົນງານເນາະ
เป็นเรื่องนี้เนาะ
ຊິອອກບໍ່ຊິອອກໃໝ່ເນາະເອີເພງຫຍັງຊິອອກໃໝ່ນີ້
ไอ้อย่างน่าจะ
บ่บ่ว่านอนยังโอนอยู่
ໂອ້ເນາະຜູ້ສາວແລ້ວນີ້ເນາະຜູ້ສາວບໍ່ອອດຍັງອອດໄດ້ນີ້ເນາະເອີເອົາໄປຈະໄດ້ຝາກຕິດຕາມທີມງານເຮົາເດີ້
ทีมงาน
ທີມງານບ້ານໂຄກສະຫວ່າງຝາກກົດໄລກົດແຊ
ເບີໄວ້ຈະມັກໄດ້ป่วยเบอร์ยังบ่มีเลย
ມີນະ
บ่มีขึ้นอยู่แล้ว